เชิญเลย
พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน รายการพิเศษในวันนี้ นี่เป็นภารกิจที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เหตุผลตามที่ผมได้พยายามอธิบายกันมาโดยตลอด ว่าวันเวลา ที่ไม่แน่นอนนี้ ทุกวินาทีจะมีความหมาย จากเดิมที่ผมพยายามอธิบายว่า เราจะต้องทำ5 วัน ให้ได้นี่นะครับภารกิจ1 เดือน ภารกิจของเราอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ผมจะอธิบายความประมาณ20 นาที หลังจากนั้นณัฐวุฒิก็จะมาทำหน้าที่ต่อ เวลาบ่ายโมงเป๊ะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบสบายๆณ ร้านกาแฟ บรรดาแกนนำเนี่ยนะครับส่วนต่างๆก็จะไปรอพี่น้องกันที่นั่น อาจจะเป็นบรรยากาศของการผ่อนคลาย เพื่อที่จะรอผลการชี้แจงของกสท.ในเวลาบ่ายโมงครึ่ง ตามที่ได้บอกกับคุณหมอเหวงเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เวลาที่เหลืออยู่นั้น เป็นเวลาที่ต้องยกให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ยกให้กับระบอบประชาธิปไตย และต้อง พูดความจริงกับพี่น้องเพื่อที่เราจะได้ร่วมกำหนด อนาคตของประเทศต่อไปจากนี้ พลเอกประยุทธ์พูดเมื่อไม่กี่นาทีมานี้ว่า ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านจะเขียนใหม่เอง ผมอยากบอกกับพลเอกประยุทธ์ว่า ท่านอยากจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประชาชนต้องไม่กลัว ว่ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านแล้วพลเอกประยุทธ์จะเขียนเอง ผมอยากดูรัฐธรรมนูญ ฉบับที่พลเอกประยุทธ์เขียนเอง ในทัศนะของผมก็เห็นว่า มีทางเดียว ที่จะได้ รัฐธรรมนูญที่พลเอกประยุทธ์จะได้เขียนคือต้องไม่ให้ผ่านฉบับนี้เสียก่อน จึงจะไปถึงมือพลเอกประยุทธ์ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ หลังจากพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ ให้นายบวรศักดิ์อุวรรณโณเขียนรัฐธรรมนูญ ครั้งแรก เรียกว่าฉบับบวรศักดิ์ ปรากฏว่าคว่ำกันเองภายใต้เรือแปะ โดยสปช.
ทั้งที่ถ้าผ่านสปช.ก็จะต้องมีการทำประชามติ มาครั้งนี้ ให้นายมีชัย และพวกเป็นคนร่าง ไม่มีองค์กรใดพิจารณาต่อไปจากที่นายมีชัยร่าง ยกเว้นประชาชน เพราะฉะนั้นประชามติในวันที่7 สิงหานี้ เป็นเครื่อง ยืนยันกันว่า ประเทศไทยเราจะเดินกันไปทางไหน ผมไม่ทราบเจตนาของพลเอกประยุทธ์ ที่ท่านพูดว่าถ้าไม่ผ่านแล้วท่านจะเขียนเอง เพื่อต้องการเนี่ยนะครับ บอกกับคนไทยหรือเปล่าว่า ถ้าตัวเองเขียนแล้วจะเป็นอย่างไร แต่นายจตุพรอยากจะดูร่างของพลเอกประยุทธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มีทางเดียวนั้นที่จะได้ดู ก็คือต้องไม่ให้ร่างของนายมีชัยผ่าน จึงจะได้ร่างของพลเอกประยุทธ์ หลักใหญ่ใจความวันนี้ครับ เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ความลนลานของผู้มีอำนาจ แวดล้อมผู้มีอำนาจ ที่ไปกระทำการจนเข้าข่าย น่าสงสัยว่าจะมีการทุจริตในการทำประชามติ พฤติกรรมพฤติการ ของกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ ทำตัวเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ทำตัวเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ ทำตัวเป็นพวกที่แตะต้องไม่ได้ พยายามอธิบายสร้างความเชื่อ ให้กับประชาชนในลักษณะบิดเบือน กล่าวหาว่าคนอื่นบิดเบือน แต่ตัวกรรมการยกร่างนะครับบิดเบือนมากที่สุด และความวิตกจริตนั้น ดูเสมือนหนึ่งนะครับว่าถ้ารัฐธรรมนูญที่ตัวเองเขียนไม่ผ่านนั้น ตัวเองเนี่ยนะครับเหมือนจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ แต่ผมบอกชัดเจนว่าการที่กลไกรัฐ นอกจากเนี่ยนะครับบูรณาการ ให้ชุดลงไปทำความเข้าใจกับประชาชน ไม่ว่าตัวแทนรัฐบาลคสช.กรรมการยกร่าง รวมกระทั่งสปท.สปช.เป็นองค์คณะเดียวกันไปแล้วนั้น พูดได้ง่ายว่าชี้แจงฝ่ายเดียว บวกกับคำถามพ่วง นอกจากนี้ ตั้งเนี่ยนะครับศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อย ถ้าเป็นภาษาปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่าศูนย์ควบคุมประชามติ ความจริงเนี่ยครับกลไกรัฐควบคุมเบ็ดเสร็จถึงขนาดนี้ มันควรเนี่ยนะครับที่จะต้องทำหน้าบาน ทำเป็นพวกใจกว้าง แต่สันดานขี้ขลาดตาขาวเนี่ย กลับนี่นะครับไปปิดช่องทางต่างๆนานา ช่อง 11 ก่อนเข้ามารายการก็จะมีการปรับผัง เอาไก่อูไปจัดขันเป็นข่าว เมื่อคืนนี้ ช่องฟ้าวันใหม่ เขาก็มีการเนี่ยนะครับรวมตัวกันและก็ปรับผังกันใหม่ แต่โทรทัศน์ช่องพีชนั้น รักษาชีวิตรอดเป็นวันๆผมจึงบอกเลยว่า ถ้ามีความมั่นใจว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเป็นของดีจริง ก็ควรจะมาชี้แจง ว่าเอกสารที่ไปยึดได้ไม่ว่ากลุ่มประชาธิปไตยใหม่หรือใครก็ตามนั้น แทนที่จะบอกว่ารัฐธรรมนูญปลอม เอกสารเก๊ แต่ตัวเองไม่กล้าเปิดข้อความเนี่ยนะครับในเอกสารเหล่านั้นซึ่งเนี่ยนะครับฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเขาเปิดมาแล้วแล้วไม่มีอะไร แต่จะต้องการสร้างความเข้าใจผิดให้เกิดขึ้น มีหนำซ้ำ กระบอกเสียงต่างๆเนี่ยนะครับที่ท่านต้องการจะฟังเสียงเดียว ซุปเปอร์โพลก็บอกชัด ว่าฝ่ายรับมีความสุขมากกว่าฝ่ายไม่รับแน่นอนที่ครับ เพราะฝ่ายรับนั้นนะครับ ได้รับการอุ้มชู ฝ่ายไม่รับได้รับการกระทำทุกรูปแบบ ผมถามจริงๆครับจะทำประชามติไปทำหอกทำดาบอะไรไม่ทราบ ประชามติก็คือสองทางครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับพลเอกประยุทธ์ฟังผมไว้นะ ท่านแพ้อย่างสง่างาม ดีกว่าท่านชนะ ด้วยพฤติการทุจริตและฉ้อฉล ยังอยู่ครับ วันนี้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับยังไม่เกิด ที่เป็นรูปธรรม นอกจากนี้ครับการเขียนกฎหมาย ว่ามีเจตนาอย่างไรแล้ว แต่พฤติการพฤติกรรมทั้งหมดนั้นท่านลองนึกดูช้าๆว่า ในหน่วยลงประชามติร่วมแสนหน่วยนั้น ก็เป็นกลไกศูนย์รักษาความสงบเป็นกลไกในจังหวัดอำเภอทั้งสิ้น ตั้งแต่คนไปอยู่หน้าหน่วยท่านก็ใช้รด.กรรมการในหน่วย ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ กรรมการนับคะแนน กรรมการรวมคะแนนนี่ไม่นับทหารตำรวจนะครับล้อมคูหาทำประชามติ แล้วก็บอกว่านี่เป็นไปด้วยความโปร่งใสไม่มีฝ่ายอื่นเข้าไปตรวจสอบหรือสังเกตการได้เลย ท่านไม่คิดเลยครับว่าไอ้ที่ทำอย่างนี้มันจะเป็นปัญหาในวันข้างหน้า ความจริงตั้งศูนย์นะครับรักษาความสงบ กลไกอำนาจถึงขนาดนี้เบ็ดเสร็จถึงขนาดนี้ ท่านเล่นฟอร์มใจกว้างได้แล้วครับ แต่เมื่อเล่นบทใจคับแคบกันอยู่เนี่ย จะโดยนะครับมีใครให้คำปรึกษาท่านอย่างไรก็ตามเถอะ แต่ผมอยากจะบอกเลยว่า มันไม่ได้เป็นผลดีอะไร และในวันนั้นท่านไม่ได้มีเวลาจะท้าใครด้วย ไม่ใช่ว่าผมจะไปท้าทายอะไรกับท่าน แต่ท่านลองกลายมาเป็นผมดิ ท่านลองบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับท่านสมมติตัวว่าท่านเป็นประชาชนธรรมดา สมมติตัวละครว่าเป็นฝ่ายผมเนี่ยครับไปทำการอย่างนี้ ทำประชามติตั้งศูนย์รักษาความสงบโทรทัศน์ก็จะปิดนักศึกษาเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวก็จับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมไม่อนุญาตให้มีการเข้าไปสังเกตการใดๆ ตั้งศูนย์ปราบโกงผมก็จับ ถามว่าท่านจะมีความรู้สึกยังไง เวลาคนที่คิดทางการเมืองนั้น เขาจะวางตัวว่าถ้าเป็นเขาเนี่ย เราเนี่ยนะครับจะคิดอย่างไร ไม่ใช่มองว่าเราคิดอย่างไร แต่เวลาเนี่ยครับวางแผนเนี่ยครับต้องรู้ว่าแล้วคนอื่นเขาคิดอย่างไร การที่ว่าจะรู้ว่าคนอื่นเขาคิดอย่างไรก็เอาตัวเองเนี่ยครับไปนั่งอยู่ในใจของคนอื่นว่าถ้าเราทำอย่างนี้ เราถูกกระทำอย่างนี้ เราจะคิดอย่างไร พลเอกประยุทธ์จะไม่มีทางจะรู้เรื่องเลยถ้าท่านคิดว่าข้าพเจ้าคือพลเอกประยุทธ์ ข้าพเจ้าคือรัฐาธิปัตย์ แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์มานั่งแบบประชาชนเนี่ย และใครที่ไม่รู้ใช้อำนาจตามที่ผมว่าเนี่ย แล้วท่านบอกว่าท่านทนได้ ท่านบอกว่านี่คือความยุติธรรมแล้ว วันนั้นเลยครับผมบอกว่าแสดงว่าท่านคิดแบบนั้น แต่เวลาคิดวางแผนฝ่ายเดียวนี่มันกันมาก ประวัติศาสตร์ทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยครับบรรดาเสนาธิการทั้งหลาย เวลาเนี่ยครับใช้เวลาอันสั้นบางเหตุการณ์บางสมรภูมิ อาจจะประสบความสำเร็จ เพราะโฆษณาชวนเชื่อปฏิบัติการ I.O. เพียงแค่พริบตา แต่นี่มันกว่า2 ปีมาแล้ว ในสนามการใช้สิทธิ์นี่นะครับ พวกเราก็มีประสบการณ์มองเห็นกันเลยว่า มีช่องทางไหนจะโกงกันได้บ้าง หลายที่ครับ เมื่อซื้อประชาชนไม่ได้ ใช้วิธีซื้อกรรมการหน่วย ซื้อกรรมการนับคะแนน ซื้อกรรมการรวมคะแนนนี่เลวแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้นี่นะครับไปเป็นไปด้วยอำนาจ แต่การซื้อกรรมการหน่วยไม่ประสบความสำเร็จในอดีต เพราะนี่นะครับอย่างที่ผมอธิบายครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดถ้าไปทำอย่างนั้น เจอรองผู้ว่าที่จอเนี่ยนะครับไม่มีอะไรสูญเสีย ก็ส่งข่าวบอกอีกทางหนึ่ง เลือกตั้งเสร็จอีกฝ่ายหนึ่งชนะผู้ว่าก็โดนย้ายรองผู้ว่าก็มาเป็นแทน ผู้การจังหวัด ผู้กำกับสถานีตำรวจ ดังนั้นแต่ละคนก็มีความระมัดระวัง การซื้อหน่วยเลือกตั้งจึงเป็นความยากลำบาก ยกเว้นบางที่ที่ย้ายข้าราชการจนเป็นพวกเดียวกันหมด แต่วันนี้ครับ ศูนย์รักษาความสงบปฏิบัติการกันอย่างเบ็ดเสร็จ และคิดว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อย ผมจะบอกว่าไอ้ที่ห้ามไม่ทุกฝ่ายเข้าไปตรวจสอบอะไรเลยนั้น ห้ามไม่ทุกฝ่ายกระทำการใดเลยนั้นเนี่ย และเสร็จแล้วท่านชนะสมมติว่าท่านชนะ และคนก็พบความผิดปกตินั่นเนี่ย ผมจึงบอกเลยว่า ไอ้ชัยชนะที่ได้มาด้วยการทุจริตและฉ้อฉล มันจะเป็นทุกขลาภ ชนิดที่ท่านจะมีความรู้สึกภายหลังว่า รู้อย่างนี้จะไม่มีวันทำอย่างนี้โดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นครับ หนทางต่อไปในวันข้างหน้า วันนี้วันที่ 11 แล้วครับ เราจะทำประชามติวันที่ 7 สิงหา เวลาเหลือไม่ถึง 30 วันแล้ว โทรทัศน์จะถูกปิดวันไหน ตามกำหนดการวันนี้ ผมบอกกับพี่น้องเลยว่า จะต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ พี่น้องเช็คโทรทัศน์ของท่าน ว่าเป็นสมาร์ททีวีหรือไม่ ดูทาง YouTube ได้ ใช้วิธีโทรศัพท์ก็ ทั้ง Facebook Live YouTube ดูได้ บางครั้งเนี่ยนะครับ เราอาจจะไม่มีการทะเยอทะยานหรือขวนขวาย ที่จะศึกษาเรื่องเทคโนโลยี แต่สถานการณ์ที่มันบีบบังคับนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะได้เรียนรู้พร้อมๆกัน จงใช้โทรศัพท์ 98 ล้านเครื่องให้เป็นประโยชน์ จงใช้สมาร์ททีวี จำนวนมากให้เกิดประโยชน์ ใช้แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก ให้เกิดประโยชน์ นี่เป็นสงครามเทคโนโลยี สมัยก่อนเนี่ยนะครับเรายืนปราศัยกับประชาชนเนี่ย คนมาพัน 1,000 2,000 หมื่นหรือแสนหลายแสนคนเนี่ย ก็เป็นเรื่องยากลำบาก แต่นี่พูดผ่าน Facebook Live นะครับบวกแชร์และดูสดคนดูเป็นแสนแสน โทรทัศน์คนอาจจะดูเป็นล้านล้าน เราเองเนี่ยนะครับเมื่อรู้ว่าถ้าโทรทัศน์ถูกปิด เราก็แชร์กันต่อแชร์กันต่อแชร์กันต่อก็เป็นล้านหรือเป็นหลายล้านคน มากกว่าตัวเลขโทรทัศน์ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินกว่าเป็นจริง เพียงแต่เราอย่าไปยอมจำนน อย่าไปมีความรู้สึกกันว่า ถ้าเราหมดหนทางทางโทรทัศน์แล้วเราจะแพ้ ผมบอกว่ายิ่งกดดันมากเท่าไหร่ ยิ่งจะต้องต่อสู้ไปมากเท่านั้น ยิ่งกดเท่าไหร่ จะยิ่งเนี่ยนะครับลุกขึ้นมาทายท้ามากเท่านั้น ที่ใดมีการกดขี่ที่นั่นย่อมมีการต่อสู้เป็นสัจธรรม ที่โลกประกาศกันไว้มาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ผมยืนยันว่า จะยึดแนวทางประชาธิปไตย แนวทางสันติวิธี เพื่อจะบอกกล่าวกับพี่น้องว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับให้จอดำของ Peace TV แลกกับการออกไปใช้สิทธิ์ของท่าน ผมจะไม่บอกให้ท่านไปรับหรือไม่รับถือว่าเป็นสิทธิ์ แต่เอาจอดำของ Peace TV ไปบอกกับประชาชน นอกจากบอกกับตัวเองว่าเราอยู่เฉยไม่ได้แล้ว ประเทศนี้เป็นของเราทุกคน เราต้องช่วยกันลุกขึ้นไปใช้สิทธิ์ ถ้าประชาชนใช้สิทธิ์กันมากไปใช้สิทธิ์ชนิด หีบแตก แน่นอนที่สุดการโกงมันก็โกงไม่ได้ คนที่จะโกงก็ขาสั่น อนาคตก็ติดคุก เพราะฉะนั้นครับ เรื่องนี้จึงมีความจำเป็น วันเวลาแบบนี้ครับเราไม่มีสิทธิ์จะมานั่งเสียใจ เราอาจจะมีความเจ็บใจกันบ้าง แต่ว่าหลายวันที่ผ่านมานั้นเราทำใจเราได้แล้ว แล้วเราต้องมีสติว่าเราจะทำอย่างไร เราจะมีการต่อสู้กันอย่างไร ซึ่งหนทางเรามีมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมพูดชัดว่า Facebook Live ผมอาจจะเพิ่มเป็นวันละ3 เวลา เรื่องการเมืองเรื่องรัฐธรรมนูญ เรื่องเหตุการณ์อื่นๆที่เป็นฉับพลันทันด่วน ผมไม่ได้มีความวิตกอะไรเลย ความจริงผมเองก็ถูกละเมิดสิทธิ์แต่แสดงเจตนา วาดหวังว่ากสท.หรือกสทช.นั้น เขาจะปฏิบัติต่อผมและ Peace TV อย่างเป็นมนุษย์ นึกว่าคสช.เขาจะมองประชาชน อย่างไม่เลือกข้าง แต่เราเองก็แลเห็นกันแล้วว่า เราได้รับการปฏิบัติกันอย่างไร เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับพี่น้องในเวลาที่เหลือไม่กี่นาทีนี้ว่า พี่น้องต้องจดจำเหตุการณ์ในวันนี้ พี่น้องตั้งตารอคอย และพี่น้องต้องช่วยกัน ให้การจอดำของ Peace TV นั้น ไปปลุกหัวใจของพี่น้องประชาชน65 ล้านคนทั้งแผ่นดิน 50 กว่าล้านคนผู้มีสิทธิ์ ได้เดินทางออกไปใช้สิทธิ์ เหมือนกับประชาชนชาวพม่าเมื่อเขามีโอกาส ถ้าเราปล่อยประเทศของเรา เป็นไปตามสิ่งที่เขามีความต้องการ เราไม่มีวันที่จะส่งประเทศไทย ให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยความภาคภูมิใจ ผมไม่กล้าสบตาคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ถ้าคนรุ่นพ่อเขา ไม่ได้ส่งบ้านเมืองให้เขาในเวลาที่ดีที่สุดและเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น วันนี้จึงเป็นวันที่มีความสำคัญ พี่น้อง นะครับมีโทรศัพท์หลังจากโหลดเข้า YouTube ช่วยกันแชร์ต่อๆกันไป ว่านี่คือภารกิจ นี่คือความจำเป็น นี่เป็นสิ่งที่เรายังสามารถกระทำกันได้ นี่เป็นสิ่งที่บอกว่าเราไม่ยอมจำนนใดๆทั้งสิ้น ผมเรียนกับพี่น้องว่า ชะตากรรมเหล่านี้ เรากำหนดได้ เขาอาจจะคิดว่ากำหนดเราได้ แต่ผมอยากจะบอกเขาว่าคุณไม่มีวันกำหนดเราได้ ชะตากรรมนี้เรากำหนดของเราเอง เรากำหนดเส้นทางเอง เราเองก็เห็นปลายทางประชาธิปไตยว่าเราจะเดินกันไปอย่างไร ดูเหมือนว่ามีอุปสรรคบ้าง แต่อุปสรรคมันเป็นเรื่องเล็ก วิกฤตมันไม่ใช่อุปสรรค วิกฤตนั้นคือโอกาสให้เราลุกขึ้นมาต่อสู้ เพราะฉะนั้น ทุกหัวใจของพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดิน ท่านอาจจะชอบผมไม่ชอบผมเป็นการส่วนตัว แต่ท่านต้องรู้ว่านี่เป็นประเทศไทยของเราทุกคน ท่านมีทางเลือกสองทางเท่านั้น ไม่ประชาธิปไตยก็เผด็จการ ไม่เผด็จการก็ประชาธิปไตย วางความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบเป็นการส่วนตัว เอาประเทศเป็นที่ตั้ง ว่าประเทศไทยนั้น อยู่ในความรับผิดชอบของเราทุกคน ต้องเฉลี่ยความรับผิดชอบ เฉลี่ยความรู้สึกเฉลี่ยปัจจุบันเฉลี่ยอนาคต เพื่อเราจะได้ส่งสิ่งที่งอกงามที่สุดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเรา เพราะฉะนั้นผมบอกกับพี่น้อง ว่าจงทำหัวใจให้ทรนงองอาจ พลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส ลุกขึ้นมาบอกกับพี่น้องชวนกันไปใช้สิทธิ์ ไม่ปลุกระดมอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่บอกหัวใจของพี่น้องว่าเราต้องตื่นแล้วถ้าไม่ตื่นเราไม่มีวันรักษาประเทศไทยของเราในสภาพที่สมบูรณ์ให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยทำได้ยากกว่านี้เราก็ทำกันมาแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องยากที่สุดในชีวิตเรา แต่จะเป็นเรื่องง่าย ถ้าเราพร้อมใจกันทั้งแผ่นดิน เพราะฉะนั้นในวันเวลาแบบนี้บอกกับพี่น้องว่าถ้าท่านพร้อม ผมพร้อมคนไทยพร้อมทั้งแผ่นดินไม่มีอุปสรรคขวางน้ำใดจะมาขัดขวางเราได้จงเดินไปถึงวันที่7 สิงหาร่วมทำในสิ่งที่ถูกต้องพร้อมกันสวัสดีครับ